อ่ะครับ เดี๋ยวผมพามาทอดหมูครับ นะครับ เดี๋ยวสูตรผมก็คือทอดหมูนะครับ แล้วไปเอ็ดน้ำตกครับ เอา ง่ายๆ นะครับ ครัวข้างคลองนะครับ นี่ครับ หมูหมักไว้เรียบร้อยแล้ว ทอดเลย นี่ครับ ง่ายๆ สูตรเพิ่นสูตรมันครับ อันนี้สูตรผม อันนี้ครับ ก็ทอดทีเดียวครับ ทอดให้มันดัด นี่ทอดหมู ใส่ข้อหมูเด้อนะครับ ข้อหมูมันติดมันนะ หมูเฮาละทอดง่ายกว่าปลาอยู่ครับ ปลามันทอดเนี่ย ปลามันจะเนื้อมันเละครับ หมูมันจะไม่เละ เอาไปแซะๆ ครับ นี่ อ่ะ นะ ปรื๊ด ครับ เอาละ ทอดสักพักหนึ่งครับ เพื่อมันสุกก่อน อันนี้ผมเอามาเอ็ดน้ำตกนะ น้ำตกหมูครับ นะ แล้วก็เอามาซอยจิ้มกับน้ำจิ้มครับ ไอ้หมูนี่เขาก็หมักมาเรียบร้อยแล้วล่ะ เสิร์ฟรสดี เสิร์ฟผงชูรส เสิร์ฟน้ำปลา เสิร์ฟน้ำมันหอยครับ ทอดไปจิบกาแฟไปครับ นี่ก็ทอดได้ทีละ น่าจะเริ่มสุกแล้วครับ นี่ครับ เหลืองอ่องตอง เหลืองอ่องตองเลย นี่ครับ สูตรวันนี้สูตรผมครับ เขาสูตรเขาย่างเนาะ ผมทอด เป็นมีคือเขาเลย ผมใช้ทอดเอาครับ นี่ อันนี้ครับ ทอดเรียบร้อยแล้วครับ หมู เอาไว้ทำน้ำตกหมูครับ ครับ เดี๋ยวผมพามาวันนี้ทำน้ำตกนะครับ น้ำตกหมูทอดนะครับ เนาะ ของผมเป็นน้ำตกหมูทอดนะ เม้นหมูย่าง นี่ครับ ทอดมาเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราก็มาหั่นเลยครับ นี่ มาทำกินกันครับ แซ่บๆ เลยเนี่ย อันนี้เป็นสันคอเด้อ สันคอหมู นี่ ครับ แซ่บๆ ครับ อ่ะ มาแซ่บๆ ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาปรุงเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงเลย อ่ะ เสิร์ฟเลย หอมหัวใหญ่ครับ เสิร์ฟเข้าไป นี่หอมแขก ปึ๊บ พริก ใส่เข้าไปโลด กล่องผงนัวผมแบบอมตะอีหลี ผงนัวนะครับ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว คั่วเอง คั่วเองตำเอง พริก พริกกะคั่วเองนะครับ ใส่มีหลายครับ ใส่น้ำปลาครับ แล้วก็คลุกเคล้า นี่คลุกเคล้าเลยครับ ลองชิมก่อนครับ คลุกเคล้าอยู่ครับ ครับ อ๋อ ผมเสิร์ฟเผลอ เสิร์ฟน้ำปลาร้าของครับ เพื่อความนัว แล้วแต่สูตรเผอสูตรมันเด้อ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับ ชิมเลย น้ำมะนาวครับ ใส่ไปหน่อยนึง ชิม ชิมดู เป็นดู เสิร์ฟเบอร์ เสิร์ฟต้นหอมครับ ผักชี ใส่ไปโลด นะครับ เรียบร้อย นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟ